สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่กดติดตามสวนสตรอเบอรี่อัมรินทร์จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ปีนี้เราปลูกเหมือนเดิม ปีหน้าเราก็จะปลูกเหมือนเดิมนะคะ ปีนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ ดูสวนสตรอเบอรี่ของเรานะคะ สวยมาก มีปีนี้ปลูกไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็เท่าๆเดิมกับเมื่อ อ่า เมื่อปีที่แล้วนะ จะบอกว่าปีนี้อากาศน่ะ ไม่ได้เย็นเลย ไม่ได้เย็นแบบเย็นแบบ อ่า สิบองศา ห้า ไอ้ เก้าองศาแบบเนี้ย ไม่ ไม่ถึง ปีนี้ไม่ถึงเลย ปกติมันก็จะเริ่มหนาวแล้วนะ หนาวของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบองศา เก้าองศา แปดองศาประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพอเข้าปีนี้ต้องยอมรับว่าอากาศบ้านเราไม่หนาวนะคะ แต่ผลผลิตของเราก็ยังดีเหมือนเดิม สตรอเบอรี่พันธุ์ที่เราปลูกนะคะ ให้ผลผลิตดีเหมือนเดิม ลูกค้าเข้ามาเก็บได้ปกตินะคะ ตัวนี้นะคะ เก็บได้ปกติอร่อยด้วยนะ แล้วก็สตรอเบอรี่พันธุ์ที่เราปลูกเป็นพันธุ์พระราชทาน แปดสิบ นะคะ พันธุ์พระราชทาน แปดสิบ หรือว่าพันธุ์แปดสิบ เรียกสั้นๆได้ ดูคลิปนี้ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่อ่ะ เวลาเรา เรา เราจะเด็ดเขาอ่ะ เราอย่าไปดึงนะ เราอย่าไปดึงออกแบบนี้ สำหรับใครที่แบบ เราไม่ ไม่ ไม่เคยมีประสบการณ์เด็ดสตรอเบอรี่อ่ะ อย่าไปดึง ให้จิก หรือใช้กรรไกร ให้จิก อย่างนี้ หรือไม่ก็ใช้กรรไกร อ่ะ ถ้าเราจิกปุ๊บ เรียบร้อย ได้กินละ หรือใช้กรรไกรตัดนะคะ ดู ให้ผลผลิตดีนะคะ สวนของเราอ่ะ มันจะมีสแลมกลางให้ลูกค้าด้วยนะ เพราะว่าเราต้องทำงานในสวนอยู่ตลอด ดังนั้นเวลาที่ทำงานอ่ะ มันแดดจะร้อน ดังนั้นก็เลยกางสแลมให้ เวลาลูกค้ามา มาเก็บก็อยู่ อยู่ในสแลมนะคะ ไม่ร้อนนะ ไม่ร้อน ไม่ร้อนเหมือน อ่า เราเปิดสแลม ถ้าเปิดสแลม เวลาเราเก็บมัน เราจะร้อนมากนะคะ สแลมที่เราใช้จะเป็นสีดำนะคะ สีดำ ความหนาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บาง อ่า บางพื้นที่เขาจะใช้สีเขียว สีฟ้า แต่ว่าเราไม่ใช้นะคะ จะใช้สีดำ เพราะว่ามันพรางแสงแล้วก็ทำให้ อ่า ไม่ร้อนแดดนะคะ ทำให้คนเราเนี่ยแหละไม่ร้อนแดด แต่จริงๆ สตรอเบอรี่ชอบแดดนะคะ แต่ก็ปลูกแบบนี้ได้นะ ดูนะคะ แม่พันธุ์ของเราติดดอกง่ายนะ พันธุ์ของเราติดดอกง่ายนะคะ พันธุ์ที่สวนติดดอกง่าย ใครที่สนใจไหลสตรอเบอรี่ก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่สวนของเราก็ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง แปด สอง ห้า เก้า เก้า นะคะ ศูนย์ แปด สอง สี่ สอง แปด สอง ห้า เก้า เก้า ค่ะ พาชมนะคะ สำหรับใครที่สอบถามเส้นทางของสวนนะคะ ว่ามายังไงบอกเลยว่าสวนของเราอยู่ติดถนนนะคะ ถนนสายอุดรเลย ถ้ามาจาก หนองบัวลำภูจะอยู่ออกนอกตัวเมืองมาที่หมู่บ้านนาคำไฮค่ะ จะอยู่ข้างๆกับเทศบาลนาคำไฮตรงข้ามกันกับ ป้ายพันทวีมอนะคะ ก่อนจะถึงสี่แยกนาคำไฮก่อนถึงเซเว่นนะคะ ถ้ามาทางด้าน หนองบัวลำพูนะถ้าเห็นป้ายพันทวีมอปุ๊บ เราชะลอรถได้เลย เพราะว่าสวนของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของลูกค้านะคะ แต่ถ้ามาจาก นากลางหรือ นากลางหรือ จังหวัดเลยอ่ะ สวนของเราจะอยู่ฝั่งตรงข้าม ตรงข้ามกัน กับทางทางรถของลูกค้าขับผ่านมาก็คือ ลูกค้าจะต้องผ่านโรงงานน้ำตาลเอราวัณก่อน แล้วก็ เข้ามา ในหมู่บ้านเข้ามาที่ บ้านนาคำไฮนะคะ ผ่านบ้านนาคำไฮมันจะมีสี่แยกเราตรงมาเลยนะคะ แล้วก็สังเกตดูจะมีเซเว่นอยู่ฝั่ง ฝั่งขวามือของลูกค้า แล้วก็ขับมาอีกนิดนึงก็จะเจอป้ายพันทวีมอนะคะ สังเกตตรงข้ามกันกับป้ายพันทวีมอจะเป็นสวนสตรอเบอรี่อัมรินทร์นะ แต่ว่าเราต้องไปยูเทิร์นมาอีกนะคะ ยูเทิร์นไม่ไกลค่ะ สำหรับใครที่เคยมาเก็บแล้วก็อุดหนุนสวนเรานะคะ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็ กลับมา ชิมสตรอเบอรี่ของเราแล้วก็มาอุดหนุนกันได้ใหม่นะคะ แล้วก็จะบอกว่า เรามีทั้งดอกไม้ด้วยนะ ปีนี้เรามีดอกไม้ให้ด้วย ดอกไม้ให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปด้วย นอกนอกจากดอกไม้แล้วก็ยังมีพวกผักสวนครัวนะคะ ผักสวนครัวผักปลอดสารพิษด้วยนะคะ ดอกกุหลาบก็มีนะ ใกล้วาเลนไทน์เนี่ยต้องมาเลย สวนของเราจะมีดอกกุหลาบไว้คอยให้ลูกค้าเนี่ย ซื้อกลับไป ให้กับคนที่เรารักด้วย แล้วก็ สำหรับปีหน้าบอกไว้เลยว่าสวนขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็จะมีดอกไม้ด้วย จะมีดอกมาการเร็ตด้วย จะมี หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีการปลูก ปลูกดอกไม้เข้ามาด้วย แล้วก็มีปลูกสตรอเบอรี่เหมือนเดิม สตรอเบอรี่จะเป็นแบบ ตัวหลักเลยของสวน แล้วก็เพิ่มเติมจะเป็นดอกไม้สวยๆนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ที่เข้ามารับ ชมนะคะ สวนของเราแล้วก็ใครสนใจก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะ จะมีเป็นฤดูกาลนะคะ สตรอเบอรี่ของเราถึงเมษานะ เข้ามาได้เลย ช่วงนี้ทยอยเก็บกันเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ